สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการเตรียมรถนะครับไปแข่งในงาน PNWC ครับผม เริ่มจากรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นสต็อกนะครับ หลักๆเลยครับผม รุ่นสต็อกมอเตอร์ 3,500 แบต 3A นะครับ 1.2 4 ก้อนนะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นนี้วางชุดไฟได้นะครับ วางชุดไฟสามารถวางชุดไฟได้ แต่ว่าต้องใช้ speed เป็นของ PN นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่วางชุดไฟก็สามารถเลือกใช้กับ บอร์ด VE ได้หรือบอร์ด EVO ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้คัสซีก็เป็นคัสซี PN ได้คัสซี MR03 ได้ครับผม แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับ Super Stock Super Stock ใช้มอเตอร์ 3,500 นะครับ แบตเป็นแบต Li-ion หรือว่า LiPo นะครับ 7.4 ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ 5,500 นี่ฮะ 5,500 ก็จะสำหรับ ใช้กับแบต AAA 4 เซลล์นะครับ ไม่เกินเซลล์ละ 1.25 นะครับ ก็รุ่นนี้ก็สามารถวางได้ทั้งชุดไฟ แล้วก็ทั้งบอร์ด EVO นะครับ บอร์ด EVO บอร์ด VE ได้หมดครับผม ก็ล็อกที่มอเตอร์กับแบตสำหรับรุ่น Super Stock นะครับ แล้วก็เฟือง นี่เลยครับผม ก็รุ่นนี้ก็จะมาจำกัดที่เฟืองนะครับ ก็เมื่อกี้มอเตอร์แบตแล้วรุ่น Super Stock นะครับ แล้วก็เฟืองนี่ฮะ เนี่ยฮะ ก็นี่เลยครับผม เฟืองก็จำกัดที่เฟืองเหลืองส้มนะครับผม นี่อัตราทดเท่ากันหมดนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับ เป็นขับ2 Open ขับ2 Open ก็ เปิดหมด ครับผม แต่ว่า body ก็ต้องเป็น body แข็งนะครับสำหรับรุ่นขับ2 Open ฮะ ก็ยังคงเป็น body แข็งอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ 3 นะครับขับ2 Open ก็ไม่ว่าจะวางชุดไฟก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบอร์ด EVO ก็ได้ มอเตอร์ก็ไม่ได้จำกัด KV นะครับ แล้วก็แบตเลือกใช้ได้ ไม่เกิน 7.4 นะครับ ก็รุ่นที่ 4 ครับ เป็นรุ่น PN Pan Car ครับผมPan Car ก็ไม่จำกัดนะครับ จะเซ็ตรถมายังไงก็ได้คัสซีแบบไหนก็ได้ มอเตอร์ไม่จำกัด KV ครับผมนี่ฮะ ได้หมดเลยครับผม Pan Car หลักๆก็นี่เลยฮะ body ต้องเป็นของ PN Pan Car นะครับ ที่ว่าจำกัดในรุ่นที่ 4ครับผม แล้วก็รุ่นที่ 5 นะครับ รุ่นที่ 5 ก็4WD 4WD ก็ที่ผมจำได้นะครับ ก็มี Mini Q Mini Q Q7 แล้วก็มี Atomic BZ3 ที่ลงได้นะครับ แล้วก็มี GLA Racing ฮะที่ว่าผมจำได้3รุ่นนะครับที่ว่า ลงในรุ่น ลงในรุ่น 4WD ครับผม ก็ฝากเอาไว้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ที่ว่า จะเตรียมรถไปแข่งในงานนะครับ ก็ฝากเอาไว้จะได้เตรียมกันถูกนะครับในงาน PNWC เดี๋ยวจัดวันไหนก็ฝากติดตามนะครับทางเพจ PN Thailand นะครับ ฮะหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ พี่พึ่ง PN นะครับผม หรือ Line @MiniZ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เลือกใช้อะไหล่ PN นะครับผม ก็ฝากเอาไว้ครับผมเป็นรุ่นแต่ละรุ่นในการลงแข่งนะครับ เราพบกันครับผมสวัสดีครับ